ถนนตัดใหม่ที่จะเชื่อมโยงกับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 มุกดาหารสวรรณเขตนะคะ ซึ่งเริ่มมีการเวนคืนที่ดินตั้งแต่ปี 2562 ค่ะ ชาวบ้านเขาได้รับเงินตั้งแต่ปี 2562 มาร้อยละ 75 นะคะ แต่ว่าตอนนี้ผ่านมากว่า 4 ปีแล้ว เงินอีก 25% ที่เหลือนะคะ จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้รับค่ะ รวมๆแล้วมีผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินประมาณ 101 คนนะคะ เป็นวงเงินเกือบๆ 70 ล้านบาทค่ะ ตอนนี้ทีมข่าวนะคะอยู่กับชาวบ้านนะคะที่ได้รับผลกระทบนะคะ เพราะว่าเขาได้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างหรือที่อยู่อาศัยแล้วนะคะ แต่ว่าต้องไปหาที่อยู่ใหม่นะคะ ที่อยู่ใหม่ก็ไม่ได้ตอบโจทย์ในการที่จะทำมาค้าขายนะคะ ให้คุณผู้ชมเห็นภาพนะคะว่าเป็นถนนสี่ช่องจราจรค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะเป็นร้านค้าทำมาหากินเปิดเป็นร้านรวงให้เช่านะคะ หรือแม้แต่ร้านซ่อมจักรยานยนต์ค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ชาวบ้านเขาทำเซ็นสัญญา แล้วก็เวนคืนที่ดินให้กับกรมทางหลวงชนบทนะคะ ก็ไม่มีที่ทำมาหากินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยตัวแทนชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะคะ ค่ะ คุณพี่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ4 ปีที่ผ่านมานี้เป็นยังไงบ้างคะกับที่ต้องถูกรื้อบ้านที่อยู่อาศัยแล้วก็ที่ทำมาหากิน
ก็
ค่ะ
แย่เลยค่ะว่าลำบากเนาะมันขาดรายได้ ค่าใช้จ่าย จากที่เขาบอกว่าถ้าเรารื้อเนี่ยเราก็จะได้เงินเร็วเราก็รีบทำเนาะ
ค่ะ
ทีเนี้ยพอเรารีบทำแล้วเนี้ยเราก็ไม่ได้มีที่ค้าขาย เพราะว่า คือ เงินที่ได้อะเราก็จะไปหาซื้อที่ติดริมถนนน่ะพอโดนเวนคืนอย่างเงี้ยเราก็ขาดรายได้ จากค้าขายเราก็ไม่ได้ค้าขายแม้กระทั่งบ้าน ตอนนี้ก็แค่ได้ยกโครงเฉยๆค่ะ
ค่ะ ที่ดินแปลงนี้เขาประเมินให้เท่าไหร่คะ
ตารางวาละ6,000
พอใจไหมคะ
ไม่พอใจค่ะ ไม่พอใจมากเอาจริง
อืม
ๆ
อืม
ก็เคยบอกเขานะ ว่าจริง ๆ แล้วเราไม่อยากเวนคืนอ่ะ
ค่ะ
เราอยากจะค้าขายอ่ะเพราะมันขายดีอ่ะ
อืม ขายได้วันละเท่าไหร่พี่
วันละหลายพันนะ
อืม
ถ้าแต่ก่อนนี้คือก็มีขายทั้งส้มตำอะไรด้วยอย่างเงี้ย ก็เยอะค่ะ
อืม
ขายของชำบ้านเช่าอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันเป็นสี่แยกด้วยเนาะอืมค่ะ
ถูกค่ะ แล้วทีนี้มันก็ขาดรายได้มากอะค่ะแล้วเราก็หลังจากนั้นมันไม่ได้เงินแล้วก็ไปกู้หนี้ยืมสินไง
อืม นี่ก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับอีกท่านหนึ่งนะคะ เห็นบอกว่าเปิดเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ที่อยู่บริเวณสี่แยกตรงมุมนั้นนะคะคุณผู้ชมมา4 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง จากเดิมเนี่ยที่เป็นแบบร้านซ่อมเนี่ยมีรายได้วันละเท่าไหร่
ก็ขายของชำด้วยร้านซ่อมด้วยก็ประมาณวันละ60,000รวมต้นทุนด้วย
วันละ 60,000 อ๋อแล้วตอนนี้ล่ะคะ
ใช่ค่ะ วันละพันยังยากเลย
วันละพันยังยาก ตอนนี้ของเราเนี่ย 25% นี่เหลือวงเงินสักเท่าไหร่คะ
25% ประมาณ6-7
ค่ะ
แสน
ประมาณ 700,000 นะคะ
ใช่
700,000 ที่ยังตกค้างในขณะนี้นะคะ เนี่ยค่ะให้คุณผู้ชมเห็น เนี่ยค่ะสภาพบ้านนะคะที่เป็นที่อยู่อาศัยรวมไปถึงร้านค้าร้านเช่าร้านขายยานะคะ ที่ได้รื้อตั้งแต่ปี 2562 นะคะ ชาวบ้านเขารอความหวังว่าจะได้รับเงินชดเชยจากกรมทางหลวงชนบทค่ะ ซึ่งทางไทย PBS นะคะ จะติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ